สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกันเช่นเคยเนาะแลนสล็อต Channel ครับเพื่อนครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกมใหม่ของค่าย PG ครับเพื่อนครับ Win Win Fish Prawn Crab เนาะหรือว่าเกมน้ำเต้าปูปลาฮะเรียกง่ายๆก็แบบนั้นเนาะก็เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแค่วัน2วันเองมั้งครับเพื่อนครับก็มีคนแบบรีวิวกันมาเยอะแล้วเนาะส่วนผมก็ไปเล่นแบบผ่านๆครับเดี๋ยววันนี้ขอมาเล่นแบบจริงจังนิดนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปเล่นครับเดี๋ยวมาดูกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงครับเพื่อนครับในกลุ่มโกไทม์ของเราเนาะใครที่ไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้เนาะจะมีการแจ้งเกมตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับเพื่อนครับมี 3 ค่ายฮะ PG joker แล้วก็ Pragmatic ค่ายละ4เกมครับเราสามารถไปเลือกเล่นตามในรอบของโกไทม์ได้ครับเพื่อนครับอ่ะหรือไม่ก็ไปดูเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มก็ได้ครับเราสามารถไปตามก็ได้เนาะประมาณนี้ฮะกลุ่มโกไทม์ของเราเนาะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาก็ในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้เนาะอย่างที่บอกนะอ่ะยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะไปลองดูกันเลยฮะกับเกมน้ำเต้าปูปลาฮะไปฮะ โอเคมาเพื่อนครับเอาสมมติที่500 บาทฮะเดี๋ยวเรามาดู bet กันก่อนเนาะ bet ก็มีทั่วไปฮะ1 2 3 50 30เนาะอ่ะก็ bet ธรรมดาทั่วไปครับเพื่อนครับเริ่มต้นที่1 บาทเนาะเดี๋ยวผมขอมาเริ่มที่ bet 5ครับเพื่อนครับมาจัดไปสัก10หมุนฮะลองดูหน้าลายมันสักหน่อยนะ เกมนี้ก็เป็นเกมใหม่เพิ่งเข้ามาไม่กี่วันครับเพื่อนครับ เกมคำนวณเนาะก็คำนวณครั้งหนึ่งก็ แตกแล้วก็ลงมาใหม่เรื่อยๆครับเพื่อนครับ ฟรีสปินก็3ตัวเนาะถึงจะเข้าฟรีให้นะ แต่ของผมยังไม่เคยเข้าฟรีนะเพราะว่าเพิ่งมาเล่นแค่รอบที่2เองครับเพื่อนครับ ก็ไปดูสังเกตมาจากช่องเพื่อนเนาะว่าเพื่อนเล่นแบบไหนเนาะอ่ะก็พอรู้มาบ้างครับเพื่อนครับ ไปก็เริ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับเพื่อนครับ bet 5 bet 10เนาะ ผมขอเล่นแบบหนักๆนิดนึงเนาะเผื่อมันจะเข้าฟรีให้ใน bet สูงๆครับเพื่อนครับ ก็หลังๆมานี้แบบเล่น bet ต่ำๆปุ๊บเข้าฟรีเร็วครับเพื่อนครับผมก็เลยแบบลองเปลี่ยนดูบ้างฮะเริ่ม bet 5 bet 10อะไรอย่างงี้ครับเพื่อนครับเผื่อมันจะเข้าฟรีเร็วให้บ้างเนาะอ่ะ แต่ก็ยังไม่เข้าฟรีให้เลยครับเพื่อนครับ คำนวณไป คำนวณครั้งหนึ่งตัวคูณก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับเพื่อนครับด้านนอกเนาะนี่หมับเข้าไปโอ้โห combo ยังไม่ดีครับเพื่อนครับ ขอเริ่มแบบเพิ่มนิดนึงเนาะเป็น bet 20ครับเพื่อนครับ มาเผื่อ bet 20มันจะติดครับเพื่อนครับมาหน่อยเพื่อนถ้าติด bet นี้น่าจะบุ้มบ้ามซัมโบครับเพื่อนครับ ลองดูฮะมันจะติดไหมฮะ โอ้โห combo ไม่ดีเท่าไหร่วะ คำนวณจริงฮะแต่ก็ยังไม่มี combo สวยๆให้เห็นเนาะ สีอ่ะคูณต่อเพื่อนโอ้โห มันกินเยอะเนาะแต่มันไม่มี combo เนี่ยมันคือปัญหาครับเพื่อนครับแบบนี้เนาะ เพราะว่าขึ้น bet 20ได้กินทีละ8 บาทอะไรก็ไม่ work ครับเพื่อนครับ ขอกลับมา bet ต่ำๆแล้วกันเนาะมา bet ในครับเพื่อนครับ bet 7นะ bet 7เสร็จทุกรายครับเพื่อนครับ หมายถึงพวกกูเนี่ยเสร็จ <laughs> โอ้โหโดนมันแดกครับเพื่อนครับโอ้โหโอ้โห แม่แดกยับเหมือนกันนะเราน่ะ น้ำเต้าปูปลาเด้อ ไก่โอ้โห แม่งไม่ combo จริงครับเพื่อนครับ มาค่อยๆไล่ bet ขึ้นมาครับ ไล่ bet ขึ้นไปเรื่อยๆฮะ อย่างละ10หมุน10หมุนเนาะหลังๆมานี้ก็อาทิตย์2อาทิตย์มานี้ก็ไม่ค่อยได้เล่น10 30เท่าไหร่เนาะรู้สึกว่าพอเล่น30ปุ๊บมันแบบเขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยเข้าเนาะ หลังๆก็เลยเล่นโอ้โห scatter เอ้ยไม่ใช่ scatter ฟรีสปินเนาะ มาแบบทีละ2ตัว2ตัวครับเพื่อนครับ อย่างที่บอกเนาะแบบมันไม่ค่อยเข้าเพราะว่ารู้สึกว่า เล่นแบบ10ดีกว่าเนาะมันน่าจะเข้าดีกว่าครับเพื่อนครับขอ bet สูงต่อเนื่องครับเพื่อนครับมามันต้องเข้าแล้วแหละรอบนี้ มาเพื่อนมาเพื่อนวัดกันไปเลยครับเพื่อนครับเอ๊ะโอ้โหไม่มี combo เพื่อนเอ๋ยเล่นแบบทุเรศทุลังอีกแล้วครับเพื่อนครับสั่นสั่นสั่นทำไมสั่นโอ้โหไม่สั่นสู้อีกชิปหาย ต่อหน้ามาเพื่อน ก็คือแบบสายโหดนะครับเพื่อนครับเล่น bet สูงโอ้โห จะเจ๊งไหมครับเพื่อนครับ สุดท้ายโอ้โหแม่งเจ๊งครับเพื่อนครับเหลือ49 บาทปะโถ กูก็เล่นแบบทุเรศทุลังนะเพื่อนนะ แสดงว่าขึ้น bet สูงก็ไม่รอดเนาะ ดูละแบบนี้ มากดไปเรื่อยๆฮะเอาให้หมดกันแล้วกัน มันไม่ยอมเข้าฟรีสปินให้เลยครับเพื่อนครับ ก็แบบมาแบบ2ตัวก็แค่ครั้งเดียวเองเนาะ แสดงว่าถือว่าเข้ายากพอๆกับเกมนั้นแล้วปะเกมไก่อะไอไก่ชนอะโหเกมไก่ชนนี่ก็คือแบบเดือดเหมือนกันครับเวลาเข้าก็เข้ายากครับเพื่อนครับ โอ้โห มันจะหมดก็ไม่ยอมหมดให้เว้ยดูดิ อ่ะ พอกดแม่งอยากให้หมดก็แบบยังคำนวณมาเรื่อยๆครับเพื่อนครับ กุ้งดูสิ มันไม่มี combo สวยๆนะเอาจริงๆอะ แต่จริงๆอยากรู้เหมือนกันนะว่ามันเข้าฟรีสปินแล้วมันจะจ่ายดีหรือเปล่าเนาะโอ้โหหมดหมดครับเพื่อนครับ หมดครับเพื่อนครับ ดูพอจะหมดมึงคำนวณกลับมาให้ครับเพื่อนครับเหลือ21 บาทแล้วครับเพื่อนครับโอ้โหชิบหายอ้าวเข้าฟรีครับเพื่อนครับ พอกูจะหมดมึงเข้าฟรีมึง comeback กลับมาครับเพื่อนครับมาลองดูกันครับ เข้าฟรีใน bet 5มันจะจ่ายเท่าไหร่ครับเพื่อนครับ ขอดูนิดหนึ่งเนาะ อ่ะก็แบบนี้แบบที่เห็นผมไปดูจากเพื่อนๆมามันก็คือมีฟรีสปินให้3หมุนครับเพื่อนครับ คำนวณครั้งหนึ่งก็ตัวหมุนก็เพิ่มขึ้นมาเนาะเพิ่มกลับมา แต่ถ้าไม่คำนวณก็ตัวหมุนก็จะหมดไปครับเพื่อนครับ อ่ะ โอเค ตัวคูณก็จะเพิ่มเรื่อยๆเนาะนี่ตัวหมุนก็พอหมดไปครั้งหนึ่งปุ๊บถ้ามีคำนวณก็เพิ่มหัวใจขึ้นมาครับเพื่อนครับ เท่ากับหมุน3รอบเนาะถ้าหมุนใน3รอบนี้ก็คือ หมดครับเพื่อนครับ โอเค combo มาครับเพื่อนครับ ยังเบาอ่ะ ได้มา140 บาทครับเพื่อนครับ ยังมี3หมุนอยู่ฮะโอเคคำนวณต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อนครับ คำนวณไม่ดีถือว่าถ้าสมมุติว่าคำนวณมาเรื่อยๆแบบนี้น่าจะตัวเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆมันมีโอกาสแตกเหมือนกันนะ ถ้าแบบได้ตัวหมุนมาเรื่อยๆแล้วตัวคูณก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับเพื่อนครับ อ่ะถ้ามันมีตัวดีๆในตัวคูณสูงๆเนาะคำนวณมาดีๆในตัวคูณสูงๆก็มีโอกาสแตกได้เนาะแต่นี้ก็ถือว่า ไม่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับ พอตัวคูณสูงปุ๊บลายคำนวณดีๆก็ไม่ค่อยมีเนาะ กินทีละ1ทีละ2ทีละ3เองเนาะเล็กๆน้อยๆครับเพื่อนครับได้มา245ฮะ อ่ะคูณ15นะครับเพื่อนครับ ตัวหมุนยังไม่ลดครับเพื่อนครับ มาลองดูฮะ จะจบที่เท่าไหร่เนาะ273ครับเพื่อนครับ โอเคตัวหมุนก็เพิ่มมาเรื่อยๆเนาะถ้ามันคำนวณนะอ่ะนี่ถ้าไม่คำนวณมันก็ลดไปครับเพื่อนครับ โอเคลดไปเรื่อยๆฮะ หมดครับเพื่อนครับโอเคได้มา266ฮะใน bet 5ถือว่าไม่เยอะครับเพื่อนครับ ผมขอ bet 10ได้ไหมอยากเข้า bet 10มากเลยมาเช่นเคยฮะ bet ที่เราต้องการครับเพื่อนครับขอเล่นแบบ50หมุนครับเพื่อนครับดูซิว่ามันจะเข้าให้เราหรือเปล่าเนาะในเกมนี้เนาะเป็นเกมใหม่นะ มาลองดูฮะ สวยไปเพื่อน combo มาเพื่อน เอ้าเพิ่งมา combo ครับเพื่อนครับ แหมใช้ได้ใช้ได้อะ ถือไม่เยอะเนาะ นี่มา เข้ามาเลยครับเพื่อนครับมาเถอะมาเถิดมาเถิดโอ้โห อย่างที่บอกเลยครับเพื่อนครับแม่งเหมือนเกมไก่เลยครับ พวกแบบฟรีสปินมาให้2ตัวแล้วไม่ยอมเข้าให้ง่ายๆเนาะ <laughs> อ่ะ ถามว่า combo เนี่ยรู้สึกว่าจะเห็นแค่แบบ3ตัวเนาะ หมายถึงว่าคุณ combo ได้แค่3ครั้งคำนวณ3ครั้งฮะ ยังไม่มากกว่านั้นเลยเนาะดูสิแล้วก็แม่งก็เริ่มดูครับเพื่อนครับ เอามาต่อได้มาเพื่อนน้ำเต้าโอ้โห น้ำเต้าก็ไม่เข้าอีกด้วย คำนวณทีละ2ทีละ2ครับเพื่อนครับ ทีละ2ไม่เกิน3นะ มาสั่นสั่นโอ้โห ดูฮะว่ามันจะเข้าเฟซเราหรือเปล่าหรือว่ายอดเงินเราจะหมดก่อนครับเพื่อนครับ อยากดูว่า bet พอแบบเพิ่มมาเป็น bet 10มันจะจ่ายหรือเปล่าเนาะ พอ bet 5ก็ทั่วไปก็ประมาณนั้นครับเพื่อนครับนอกจากแบบโชคดีจริงๆมันถึงจะแตกมาเนาะในเกมอื่นนะ โอ้ยต่อแน่มาเพื่อนปลาช่อง3เพื่อนเป็นไก่ครับ ดูดิหมัก ไม่มีให้ลุ้นแบบมันๆเลยครับเพื่อนครับ ภาพกีฬามันๆไม่ได้เห็นครับเพื่อนครับโอ้ยนี่คูณ3ไปต่อเนื่องมาเพื่อนนี่ไง มันได้แค่คูณ3เนาะ ฟรีสปินก็เข้ามาทีละ2ทีละ2เพื่อนเอ๋ยกูต้องการ3เพื่อน มาครับเพื่อนครับ โอ้โห ต่อเนื่องมาเพื่อน ก็แบบ ไม่เท่าไหร่เนาะ สำหรับผมนะ แต่ถ้าใครอยากทดลองแบบอยากเล่นก็ไปลองดูได้นะ มาอีกแล้วครับเพื่อนครับลงมาเถิดรอบนี้มาเข้าไปมาเข้าไปมาเข้าไปโอ้โหชิบหาย อย่างที่บอกเลยครับเพื่อนเหมือนเกมไก่ชนเลยฮะ มา2ตัวแม่งมาให้ลุ้นแบบลุ้นเกอร์ครับเพื่อนครับ โอ้ยกุ้งสวย ตอนนั้น ไม่ได้คูณ3สุดๆจริงๆนะเพื่อนครับ อ่ะแต่คูณ3เมื่อกี้ได้แบบพอได้แบบตัวแพงก็ถือว่าแตกนอกได้เหมือนกันนะ100กว่าบาทเนี่ย180กว่าเนาะ โอ้โหน่าจะหมดครับไม่เข้าแน่นอนเลยเนี่ย อ่ะ3หมุนครับเพื่อนครับดูซิมันจะเข้าไหมฮะ ดู สู้ๆเพื่อน โอ้ย โถเอ้ย หมดฮะไม่เข้าฮะเดี๋ยวผมขอย้ำอีกสักรอบแล้วกันเนาะ มา50หมุนครับเพื่อนครับอยากรู้ว่ามันจะเข้าแบบเวลาใน bet อ้าวเข้ามาแล้วครับเพื่อนครับ มา เข้ามาใน bet 10ดูซิว่ามันจะจ่ายหรือเปล่านะเพื่อนนะ โอเคถ้าไม่จ่ายผมว่าน่าจะเลิกแล้วนะครับเพื่อนครับ หรือว่าถ้าจ่ายก็เลิกแล้วแหละเอาถือว่ามาเป็นรีวิวเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นเนาะแล้วว่าใครเคยเห็นแล้วก็อาจจะมาลองดูฮะว่าเผื่อสนใจเนาะอ่ะรอบแรก นี่แหละคำนวณครั้งนะฮะ ไอตัวหัวใจก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเพิ่มขึ้นมาอีกรอบนึงเนาะ อ่ะแล้วก็ตัวคูณก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับเพื่อนครับ หมับเข้าไปสวย คอมโบมาเพื่อน สวยเพื่อน แต่ถือว่าเบานะดูดิ ได้มา90 บาทเองครับเพื่อนครับ ลองดูซิว่ามันจะจบเท่าไหร่ครับเพื่อนครับโอ้ย204ไปดอกนี้สวยฮะ โอ้โหโอเค แบบนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะ มา มันต้องพยายามให้ตัวคูณเพิ่มไปเรื่อยๆครับแม่ครับแล้วถ้ามีตัวกินดีๆมันถึงจะแตกเนาะ อ่ะ344 บาทครับครับสวยไปเพื่อนคูณ3 บาท หมับเข้าไป เป็นชุดครับเพื่อนครับ นั่นไงสวยไม่คำนวณไม่ combo ด้านนอกมา combo ด้านใน combo ด้านในก็โอเคครับเพื่อนครับได้มา485 บาทแล้วฮะ ตอนนี้อยู่ที่คูณ2หมุนสุดท้ายยังไงซิโอ้โหไม่จบว่ะยังไงจบไหม จบจริงๆครับเพื่อนครับ ไม่เท่าไหร่จริงๆครับเพื่อนฮะได้มา477 บาทครับเพื่อนครับเอาทุนมาที่500 บาทถือว่ามารีวิวเกมใหม่ให้เพื่อนๆดูเนาะน้ำเต้าปูปลาครับเพื่อนครับอ่ะยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะส่วนใครที่ยังไม่เข้ามาในกลุ่มโกไทม์ก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะไปแล้วครับเพื่อนครับบายฮะ